สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาจะมาทำละครสั้นสีเรื่อง ฉันไม่อยากไปเรียนพิเศษกับพี่ จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก็เพื่อ เจ็ดโมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย รีบไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วไปแต่ง ตัวเตรียมตัวค่ะ ทำผม ให้มันดีๆด้วย ผมแบบนี้แหละดีกว่า เพราะ สวยดี ผมเป็นสีดำ แล้วก็เปลี่ยนสีสี นี่เลย ซินดี้ ซินดี้น้องพี่ตื่นได้แล้ว ซินดี้ ซินดี้ลูก ออกมามันจะต้องไปเรียนพิเศษอย่างช้าๆเลยนะลูก เดี๋ยวหนูตื่น โอ้ยซินดี้ ลูกแม่ไม่มีวันเลี้ยงบ้านหลังนี้อีกแล้วนะ
ตายไปบ้านตาศักดิ์เหรอเนี่ย
รู้แล้ว
ฮะ
รู้แล้ว
ไปไหน
อุตส่าห์ดีแล้วนะอากาศเนี่ย นี่แปดโมงสิบเจ็ดแล้วนี่
รู้ไหน
ไหนขอดูเวลาสิ ฮะ ช้าแล้วเหรอเนี่ย ดูเวลาสิ
เบียร์ เบียร์ลูก
แล้ว
อยู่ตรงนี้เร็ว
ฮะแปดโมง แปดโมง สามสิบแล้วนี่เร็วๆรีบ ต้องรีบไปเรียนพิเศษแล้วว่า อืม สายแล้ว เนี่ยอาบข้างบนก็ อาบข้างล่างก็ได้พี่บอก แต่ แต่ทรงเฉยๆขี้เกียจซักผ้าแล้วว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว เราต้อง
แล้วลูก
เราทำคุกกิ้งโอเคเดี๋ยวก่อน อัดเสียงยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อย โทรไปก็ได้อัดเสียงยังไม่เสร็จ
ไม่เสียง
แต่งแต่งตัวที่ห้องพี่ ต้อง เรียนพิเศษดีกว่า ฉันชื่อทีม ฉันชื่อ ฉันชื่อริคิโม และส่วนฉันจะตั้งชื่อพี่ว่ารีนา ทามาคิ เร็วเร็ว เร็ว
ฮะ
อัดเสียงอยู่อัดจริง
คุยกับอาก่อนเอง
ไม่ได้
ดูสิแบตเท่าไหร่
คีโม รีคิโม
แบตมีเท่าไหร่
แล้ว โอ้ย ช้าอยู่จะถ่ายเพื่อ
ไม่ได้ถ่ายก็ดูเฉย
หกสิบ
คุยกับตา
อย่าเพิ่ง
คุยกับตาก่อนปะ
อย่าเพิ่งคุย
ทำไม
อาจยังไม่เสร็จ อาจให้จบก่อนไม่งั้นอัดใหม่นะ โอ้ยไป
เออ
ไปเรียนพิเศษมา เอากระเป๋าไปด้วย
ไหนจะนอนตรงไหน นอนข้างล่าง
อืม บังคับหนู
อืม ก็เขาว่าแม่จะตอบได้ไงใช่ไหม ไปขี้ตูด
เอากระเป๋าเนี่ยสีม่วงไป
เกาเฉย
มา ตามมาได้แล้ว เดี๋ยวเรียนพิเศษไม่ทัน แต่ว่าเขาไม่ได้เรียนพิเศษ ในตอนนี้นะคะ เออช่างมัน เรียนไปก่อน แต่ว่าเขาเรียน เรียนเก้าโมงนะคะนี่ก็เก้าโมงแล้วเนี่ยอ้าวเหรอ มาสายอ่ะ หนูขี้เกียจไปเรียนพิเศษนะคะพี่ ไปเรียนก่อน ถ้าไม่ไปเรียนไม่ได้ไปเรียนนะ ตอนเปิดเทอมใหม่ๆอ๋อ พี่มานี่ก่อน โอ้ไม่มาหรอกไม่มา โอ้ย ทิ้งน้องไว้เลยแก นินจาจ้า ทำไมเดี๋ยวนี้น้องเรื่องมากจริงๆ โอ้ โหพี่ทิ้งน้องไว้เลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเรียนพิเศษเลยนะ ที่มาโรงเรียนพิเศษล้างอ่ะ โอ้ไม่มีใครมาเรียนเลย โทรหาพี่ก่อนก็แล้วกัน พี่ ไม่มีใครมาเรียนพิเศษอ่ะ โอ้น้องโทรมา น้องโทรมา อะไร ไม่มีใครมาเรียนพิเศษเลยค่ะพี่ หนูก็บอกไปแล้วอ่ะ เอ้า ก็ลืมอ่ะ เดี๋ยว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 มารับเดี๋ยวมารับ ค่ะ เคเคเครีบไปรับน้องก่อน อือหือ คำ คำตามสนอง ฮัลโหลมาแล้ว เอาพี่มารับแล้ว พี่ หนูก็บอกพี่แล้วว่า เอาก็พี่ไม่รู้ว่ามันไม่มีคนมาเรียนพิเศษ อืม มาแล้วเราถึง ในเมืองบ้านเราแล้วนี่จอดรถ จอดละ ป้า เดี๋ยวเรา ขึ้นห้องเก็บกระเป๋า ห้องมีใครอยู่กระจก อืม ไป ขึ้นห้อง อืม บังคับค่ะ เล่น
ครับพี่
ใส่ชุดนี้เหรอเล่น
ครับ ครับ แคปหน้าจอยังไง
เออใส่ชุดนี้เล่นเหรอ
แคปแคปหน้าจอไหน
อืมบังคับลูก น้องมันเนี่ย เป็นบาปจริงๆ
ใช้พี่ใช้นั่นไหม พี่ใช้ไอ้กูโน้ตไหม กูโน้ตพี่นั่นดิไม่ต้องแคปหน้าจอ
อืม
พี่เห็นข้างบนซ้ายมือไหมที่มันเป็นรูปส่งออกอ่ะ
เล่นเกมมา
พี่ก็ส่งไปเลยส่งมาทั้งหมดแหละ มันก็จะส่งมาให้เข้าไลน์ใครก็ได้
เอ๊ะ น้องทำอะไรอยู่วะ น้องงอนเราเปล่า
ไลน์แฟนพี่ก็ได้
น้อง จะบอกว่านั่นน้องงอนเราไปแล้ว
เนี่ยมันจะมี
เออ
ถ้าใช้ถ้าใช้กูดโน้ตใช่ไหมพี่
น้องขี้งอนจริงๆ
มันจะมีอันที่สามอ่ะ
เออ
ที่มันอันข้างบนสุดใช่ไหม
ไหนไปดูน้องสิ
มันจะมีสี่เหลี่ยมแว่น่ขยายแล้วก็ตัวเนี่ยตัวส่งไฟล์อันที่สามอ่ะ
นี มีงอนเรา โอ้ขอโทษขอโทษ
กดอันนั้นเลยพี่แล้วก็เลือกเป็นรูปแล้วก็ส่งเลย
อืม ในนี้มีอะไรบ้างนะ
ส่งหาใครก็ได้
มีแค่นี้ค่ะพี่
อยู่ไหนเนี่ย
โอเคแล้วไป
ลูกพี่โทรมาหาผมว่าตอนเช้าคนที่สองมั้งเอเต่าคนแรก
ทำงานก่อนดีกว่า
เออ ไปหา
อืม
พี่ต้องไม่ได้เข้าหรอกเมื่อกี้ไม่ถ่ายรูปเฉยห้าโมงนะแกไม่คุยกับผมเลย
ทำคุกกิ้งรอดีก ว่า ไม่ต้องอาบนงอาบน้ำแล้ว
อืม เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปขายมูด
อืม
ก็คุยกับพี่พี่ขุนอยู่เนี่ยพี่ขุนจะเอาเขาสองร้อยสิบเดี๋ยวแบ่งแบ่งครึ่งเอาไว้ยังไงก็ได้พี่
ตื้อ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  เอาเรียบร้อยก็นั่งกินกันเลยสิคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยยี่อีกรอบนึง เออ
อืม
มูสักสี่มูสักสี่ลัง
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
แกไม่เอาซื้อว่ากับหมูเลย
โอ้
ขายได้แต่เชอร์แมนขายถูกพี่ขายโคตรถูกเลย
อืม ไหนดูหนึ่งนาทีผ่านไป เอ๊ะน้องกินอะไรนะเนี่ย
อืม
อ้าวหายไปไหนเนี่ย
พี่โย บอกว่าเวลาถ้ามันรวมกันแล้วมันก็แพงขึ้น
พี่มันอยู่นี่ อุ้ย
แต่ช่างก็คนเผื่อบอกแกแล้ว
นี่ไข่เจียวอร่อยอร่อยนะ
ว่าเอามูสมา
กินด้วยส
มาช่วยขายหน้าร้าน
ิ เอาไป
เอออย่างละสองลังอ่ะ
อุ๊ อืม
อย่างละสองลังอ่ะ
อร่อย
แต่ขยี้ก่อนไม่รู้จะเอาไหมเนี่ย
ถ้าชิมเฉยๆนะ ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรอีกรอบ
ก็จบการแต่เป็นเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
อืมเพราะว่ารถจะเข้าวันวัน
ช่องวายชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย
วัน วันพุธมั้ง